ตื่นเช้ามานะครับ เห็น นางนาลีกำลังเตรียม เจียวกากหมูนะเพื่อที่จะ ไปที่ร้านผัดกะเพรานะครับ ผมก็คิดถึงในวัยเด็กของผม ตอนเด็กๆแม่เนี่ยเขาชอบที่จะเจียวกากหมูแล้วก็ เอาน้ำมันหมู มา ทำอาหารนะครับ มันจะหอมมาก ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เอากากหมูนะ เอามาคลุกข้าวใส่น้ำปลา บางครั้งก็บีบมะนาวใส่พริกลงไปมันอร่อยจริงๆครับ คิดถึงแบบนั้นนะ วันนี้ก็จะทำกากหมู คลุกข้าวใส่น้ำปลา ใส่มะนาวใส่พริกลงไปเป็นภาค 2นะ หวังว่า คงจะถูกใจ หลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในวัยเด็กใกล้เคียงกันกับผมนะครับ สำหรับกากหมูที่นางนาลีก็ทำเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะเลยเนาะ เจ้าจะทำไว้สองขยักใช่ป่ะนาลี
ใช่
มีเอาไปต้ม แล้วเจียวหนึ่งรอบก่อน แล้วเช้าก็เจียวอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่
จะเป็นกากหมูชนิดที่เรียกว่ากากหมูที่มันกรอบนะ มันไม่ใช่แบบนิ่มๆนะ คล้ายๆกับเป็นหมูกรอบอะ
แคบหมู
นะเป็นแคบหมูอะเป็นหนังมันนะ คือไม่ใช่เป็นสามชั้น แล้วก็เจียวแล้วเหลือเนื้อหดๆหน่อยนึงแล้วก็เอาไป คลุกข้าวไม่ใช่แบบนั้นนะ <coughs> อารมณ์มันเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆแคบหมู มันจะกรอบกรุบนะเวลาหยอดน้ำปลาบีบมะนาวไปมันจะชูชิชูชิชูชิหน่อย นะครับ วันนี้แหละจะกินให้มันสะใจนะ หลังจากที่ ไปดูข้อมูลมาชัดๆแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยหนังหมูกากหมูน้ำมันหมูกินแล้วมันมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ ดีกว่าน้ำมันพืชนะใครลองไปหาอ่านดูก็ได้ครับผมก็เป็นการแพทย์ยุคใหม่เขา บอกมานะก็เลยกินได้อย่างสบายใจหน่อย สมัยก่อนเนี่ยจะกินก็คิดว่ากลัวมันจะไปอุดตันในเส้นเลือดนะ ผมก็ได้ไป ถือว่าคุยกันแล้วกันนะตอนเช้าๆได้ไปดูคลิปของ ลอยชุนหพงษ์นะชุนพงงามเลย จำไม่ได้นะ ของ คุณลอยนะครับ
คนรอแป๊บนึง
เขาก็พูดได้ดีนะเกี่ยวกับการลดความอ้วนอะไรต่างๆ ผมก็ได้นำมาใช้ด้วยครับการลดความอ้วนเนี่ยกินคาร์โบไฮเดรตกินน้ำตาลให้ลดลงนะ จะได้ มันจะได้ไม่เอาน้ำตาล ที่เกิดจากการกินเข้าไปแบบไปใช้เยอะนะเอาน้ำตาลที่ เราสะสมไว้ต่างๆเอามาใช้นะ ในรูปแบบของไขมัน ว่ากันไปแต่วันนี้ผมจะกินอันนี้ให้สะใจครับ กากหมูคลุกน้ำปลาเนี่ยเริ่มป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วครับ มันก็จะน่ากินแบบนี้ฮะแล้วก็กินกันไปคุยกันไป ยังไม่ได้นะ
ยัง
ตอน ตอนสูตรของเจ้านี่ต้มกี่นาทีทีแรกนั่นนี่
ต้มแค่พอหนังหมูมัน หั่นง่าย
ต้มหางหมู
ต้มแค่มันหนังหมูมันแลดูสุกแป๊บเดียว
อืม
เดือดสักพักนึง
แล้วก็
แล้วก็มาผึ่งให้เย็น
หลังจาก ผึ่งให้เย็นแล้วไงต่อทีนี้
ก็ที่จริงนะก็ผึ่งไว้ให้ ผึ่งไว้ให้เย็นก็มาหั่นใช่ไหม
อืม
หั่นแล้วก็ผึ่งไว้เรื่อยๆอีกก็ได้ให้หนังมันแห้งมันนั่นแหละ
อืม
แล้วค่อยมาเจียว เจียวรอบแรกก็ให้พอแค่ให้หนังมันมดเม็ดมดเม็ดพองๆนิดนึงอ่ะ
อืม จ้ะ
พองๆ หนังมันเริ่มพองหน่อยนึงแล้วก็ปิดแก๊ส
อืม
ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยส่วนมากจะเจียวตอนเย็น
อืม อืม
แล้วก็ ทิ้งไว้ทั้งคืนพรุ่งนี้เช้าก็เปิดแก๊สใส่
อืม ก็มาแบบได้ยินอย่างที่เห็นเลย
ก็เริ่มเปิดแก๊สไฟกลางก็คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืมน่ากิน นี่ก็คือเกือบใช้ได้นะป๊อปแปะป๊อปแปะอย่างนี้นะ แล้วก็จะป๊อปแปะป๊อปแปะอย่างนี้ครับ
เออ วันนี้สวยมากเลยค่ะเพราะว่าค่อยแช่นาน
อืม
มั้งเนาะ
เดี๋ยว
มันไม่ใส่
น่ากินมากครับผมก็โอ้โห
วันนี้สวยมากเลย
ไหนๆขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ด้วยกัน
อืม นี่ครับ เนี่ยกากหมูคลุกน้ำปลาครับผมก็ครับ จะเรียกว่ากากหมูก็ไม่เชิงเขาเรียกว่ากากหมูกรอบ หนังหมูกรอบแล้วกันอารมณ์กากหมูหน่อยๆผมชอบนะครับมันชิ้นใหญ่ แล้วก็แบบนี้นะเวลาไปผัดกะเพราเนี่ย มันก็จะเต็มปากเต็มคำคล้ายๆกับ อารมณ์กินหมูกรอบผสมกับกากหมู <laughs> ก็พูดยากไอ้กะเพราของเจ้านาลีกะเพรากากหมูจะคิดจานเท่าไหร่
60จ้ะ
60 บาท
เจ้า
อืม60 บาทครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบถาดคนเดียวนะแนะนำฮะมีแตงโมด้วยมีอะไรด้วย มีหมูยอมีกุนเชียงด้วยก็ถาดคนเดียว100 บาททุกชนิดฮะหมูกรอบหมูเกลือบฮะตอนนี้ใช้หมูกรอบนี่วันละเยอะนะ หมูกรอบ วันหนึ่ง10 กว่าโลอ่ะแต่ก็ไม่ไหวทำไม่ไหวทำแค่หมดฮะบ่ายๆก็จะหมดแล้วหมูกรอบนะใครจะ กินกะเพราหมูกรอบร้านกะเพราสะใจของ MrHotsiaAEC นะ มี2สาขาอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงรายกับที่บ้านใหม่ เชียงรายนะครับส่วนใครที่อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ จังหวัด ต่างจังหวัดกรุงเทพอะไรเงี้ยก็สั่งซอสกะเพราสะใจครับมีขายใน Lazada นะ ไม่ได้โปรโมทอะไรครับถ้าเกิดว่าใครสั่งมาก็ ที่เราทำอยู่แล้ววันใหม่ๆฮะ วันที่วันทำครั้ง2 วันทำครั้งเนี่ยเราก็ ส่งให้นะ โอเคตอนนี้ก็ เจียวไป6 นาทีแล้วเริ่มฟูเริ่มอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ตั้งโต๊ะนะ แล้วก็คลุกข้าวนะซอยพริกนะ ซอยพริกบีบมะนาว เอ๊ะเขาใส่หอมแดงหรือเปล่าจำไม่ได้แม่เขาใส่หรือเปล่า อาจจะไม่ได้ใส่นะ แต่มะนาวพริกเนี่ยมี แต่หอมแดงสักนิดหนึ่งอาจจะดีมั้งนะอะไรนะ
เจ้า
เดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องนะแล้วก็ไปกิน นี่ครับนี่ครับนางนาลี
อ๋ออย่าเพิ่งถ่าย
ไม่ต้องถ่ายอ่ะ
ยังบ่งามเธอ
ยังไม่งามเหรอ ไม่ถ่ายก็ได้ไม่ถ่ายผมเองก็ได้ โอเคครับ
เท่าไหร่นะ ถึงน้อยหนึ่งเนาะ
พอยังเดี๋ยวใกล้ๆนะ
ถึงน้อยหนึ่งถึงน้อยหนึ่ง
โอเคครับน่ากินมากครับมุมอื่นมากครับนี่ ป๊อปแปะป๊อปแปะแสงมันน้อยไปกว่านั้น นี่
เช้าอยู่นี่
แสงน้อย
เช้าอยู่ยังไม่มีแสงเท่าไหร่
ตอนนี้เช้าครับ6 โมงเศษเลย จะกินแต่เช้าเลยละผมเนี่ย โอ้ อีกอันนึง ถ่ายรูปเลยโอ้นี่ปรับแสงก่อนแป๊บนึงน่ากินมากครับปรับแสงขึ้นมานิดนึงฮะตอนนี้เพื่อให้มันความชัดเจนมันมากขึ้น นี่ครับโอ้โหน่ากินมากครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราคลุกข้าวกินโอเค ผมไปซอยพริกซอย อะไรก่อนนะพริกนะมะนาว แล้วก็หอมแดงครับคลุกข้าวกินเลยครับเช้านี้ ปอแปะปอแปะนี่นะครับ ครับ หมูที่ทำเสร็จแล้วครับก็ เนี่ยมันจะออกมาเป็นกากหมูกรอบอารมณ์แบบนี้นะ แล้วก็มา เตรียมตัวที่จะกินครับมันจะป๊อแปะป๊อแปะหน่อยนึง นะครับ เพราะว่ามันก็จะเหมือนกับไข่ตัวหรืออะไรอย่างนี้นะ นี่ครับชิ้นได้อย่างเงี้ยคลุกข้าวกินนะใส่น้ำปลา เดี๋ยว พอดีพริกขี้หนูหมดนะผมสั่งแก๊บแป๊บนึงนะ แล้วก็จะมาซอยพริกเยอะๆหน่อยฮะให้มันเผ็ดๆหน่อยถึงอร่อย น่ากินมาก น่ากินจุดๆนะครับ ดูครับ นี่ผมใช้น้ำปลาเมกะเชฟนะฮะ แล้วก็พริกเนี่ยสั่งไปเขาอยู่เป็นพริกแดงกับพริกเขียวพริกขี้หนูไม่มีปกติจะมีต้นแถวนี้นะ แล้วก็ พอดี มันตายไปแล้วก็เลยไม่ได้เก็บนะฮะ แล้วก็เวลาเราทำเราก็ สามารถได้สิทธิพิเศษฮะสามารถที่จะ จิ้มได้เป็นสิทธิพิเศษ ซอยหอมครับ ครับวันนี้จะทำแบบครบสูตรเลยครับ ใจเย็นๆคุยกันไปนะ เขาใช้หมู3ชั้น เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันหมูไปใช้ผัดนู่นผัดนี่ฮะประหยัดครับ แล้วก็เขาก็จะตัก ให้มันเหลือเศษหมูนิดนึง เศษหมูเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำมันหมู เราก็ต้องคนนะในหม้อกระอวยก็จะเป็นกระอวยแม่ก็ใส่เป็นกระอวยไว้ บางช่วงหน้าหนาวก็จะแข็งหน่อยนึง ขาวๆขึ้นมา เราก็ คน แล้วก็เอากากหมูข้างล่างมาแล้วราดข้าวคลุกใส่น้ำปลา ถ้าแบบง่ายนะแบบง่ายคือราดข้าวคลุกใส่น้ำปลากินเลยนะ อันนี้แบบที่หิวจัดนะ แต่แบบพิถีพิถันนะมีเวลา ค่อยๆชิลนะก็คือก็ ใส่ พริกขี้หนูลงไปนะ แล้วก็มะนาวบีบนิดนึงเดาะๆนะฮะ ใส่มะนาวลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผม จะกินมือคลุกข้าวกากหมูภาค 2นะ คิดถึงวัยเด็กจริงๆครับ เราก็นั่งกันไปคุยกันไปฮะ ตอนหลังนี่พอมาอยู่บ้านที่เชียงรายก็ไม่ค่อยได้ ทำคลิปเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามีโอกาสคิดถึง อาหารแบบท้องถิ่นของเราอ่ะ ก็มักจะทำกินนะแล้วก็จะถ่ายคลิปไปชมกันนะมีอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่อยากทำมากคือ ยำส้มโอวันก่อนนี้ผมทำแล้วก็ไม่ได้บอกหรอกว่าจะถ่ายคลิปแต่ว่าโอ้โหอยากกินซะก่อนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะยำส้มโอใส่มะพร้าวคั่ว นะ โอ้โหน่ากินมากครับยำส้มโอใส่มะพร้าวคั่วเนี่ย อันนี้เราก็หั่นให้มันสวยๆเฉยๆครับ เดี๋ยว ของจริงก็ รอพริกหน่อยนึงแล้วก็ปรุงตามใจชอบลงไปฮะก็กินได้แล้วครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
ชั่วโมงหนึ่ง สั่งแก๊ปนะแล้วก็ปรากฏว่า แก๊ปเนี่ย เวลาเขารับของปุ๊บเขาจะส่งว่าสำเร็จแล้วส่งถึงแล้ว ทันทีเลยครับ ผมก็ติดต่อไปเอ๊ะส่งผิดบ้านหรือเปล่าเราก็กลัวนะ แล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆก็อาจจะ มือพลาดไปกด ว่าถึงแล้วหรือว่าเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะก็เลยรอนานมาก ไม่เป็นไรครับในสุดก็ได้พริกที่ต้องการฮะ เพื่อที่จะมายำกันต่อครับ สบายๆครับชีวิตเรา จะไม่ไป ฝากไว้กับความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เราต้องมีความสุขในทุกๆวันตั้งใจกินให้อร่อยก็ลืมไป นี่ครับพริกก็ต้องมีสีแดงสีอะไรแบบนี้ฮะ โอเคจะเริ่ม ยำมันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับเครื่องยำแบบนี้ กินกับนี่ข้าวแล้วก็ข้าวนี้แล้วก็ใส่กากหมูลงไปปึ๊บ นี่ฮะกากหมูกรุบๆนี่ฮะ ใส่พริกลงไปฮะ หอมแดง นี่ <laughs> รู้สึกข้าวจะน้อยไปหน่อยนะ น้อยไปหน่อย ข้าวน้อยไปหน่อยหนึ่งฮะ
แล้วแหละ
เสร็จแล้ว เอาเลยไม่ถึงก็หยิบเลยเพราะว่าก็อยากจะกินเหมือนกันนะ
ไปอีกอันคลุกน้ำปลาป้อนมาเก็บ
เสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปฮะแต่มะนาวอย่าเพิ่งบีบเยอะนะ
โอ้โหฝูดีขนาดเลย
บีบเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปอ่ะเพราะสองพอเหมาะสองอันนะ แล้วก็นี่ครับใส่ น้ำปลาลงไปพอประมาณเนี่ย เอาไปด้วยเลยนะปึ๊บระหว่างก็
พอ
เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าครับตอนคลุกเนี่ย
พอไปห้าชุดมันมีกันก็ดูกัน
น่ากินมากครับ คลุกเคล้าฮะคลุกเคล้า อ๋อโอ้ยหล่นไปหน่อยหนึ่งครับ น่ากินไหมครับ หอม อร่อยคลุกเคล้าก็เป็นอย่างนี้ฮะ เพื่อให้กินง่ายๆนะฮะผมก็คงจะ กินช้อนนี่แหละครับจะได้ถ่ายให้ดูด้วยรสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่ครับตักคำหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะ อร่อย ขอเค็มนิดนึง คนแก่แล้วกินเค็มว่ะไม่มั้ง อร่อยจริงครับ สุดยอดเลยครับ ลองทำดูครับ กากหมูคลุกน้ำปลา กากหมูคลุกน้ำปลาภาค 2แบบมันก็จะมีทั้งพริกทั้งอะไรพวกนี้ ผมเรียกมันว่า <coughs> กากหมูกรอบ จริงๆก็คือแคบหมูกรอบ อย่างเล็ก จริงๆก็จะมีเนื้อติดหน่อยๆนะ อันนี้คือที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวก็เอาไปขายที่เซ็นทรัลนะ ผัดกะเพรากากหมู ใครจะตามไปกินก็ไปเซ็นทรัลได้เลยนะ น่ากินมาก เยี่ยม ข้างหน้า กดผิดไม่ตั้งใจ นี่ผมเนี่ยชอบกิน พวกเนี่ยผักเนี่ย ผักเนี่ยเรียกว่า ใบโหระพาเด็ดมาจากตรงนู้นนะครับ ชอบครับ มันกินตัดดี เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่บ้านผมชอบนะเนี่ย เมื่อกี้ก็เอา ใส่คลุกน้ำปลาไปกินกัน ยอด แต่ก็ ไม่เหมือนกากหมูแบบที่กินตอนเด็กนะ แบบนั้นเนี่ยมันจะเล็กๆแล้วก็ ออกนุ่มๆหนุบๆนะ ไม่กรอบ ตัวนี้ออกกรอบชัดเจนเลยครับ คนละอย่าง แต่รสชาติแบบเดียวกันเลยอร่อยมาก
แซ่บบ่
ชอบ ตรง อร่อยจริงครับ ไหนๆก็อยู่ข้างๆแล้ว ใช้สิทธิพิเศษแล้ว ออกมา เล็กๆขอเล็กๆนะ นี่ครับกินเข้าไปฮะมื้อเช้า นั้นสำคัญ ทุกมื้อก็สำคัญหมดแหละมันอร่อยก็สุขภาพจิตดีครับ อดอยากกินอยากผอมนี่ก็บางครั้งสุขภาพจิตเสียเหมือนกันนะผมนะ อร่อยมาก หืม สุดยอด ครบสูตร ครับ อร่อยไม่จบ มีความสุขครับเยี่ยม ดูมาตักข้าวมาเพิ่มฮะ แล้วก็ นาลีก็ เอาไข่เป็ดมาให้ด้วยเนี่ยไข่เป็ด กินครับไข่เป็ด
มือดำดำ ทำไมมือค่อยมักดำดำ
มือดำ หลบมุมแม่เห็นมือดำ
ผัดกะเพราเฮ้ยเด็ดกะเพราไง
<laughs> นาลีก็ไป ช่วยงานร้านบางวันฮะ ช่วงที่พนักงานอยู่ไม่ครบ ใบเดียวพอแล้วมั้งนาลี
พอแล้วเนาะใบเดียวเนาะ
ครับไปแล้วจ้ะแล้วก็เพิ่มในนี้กากหมูอันเล็กๆเนี่ยเขามันมีเนื้อติดด้วยเหรอ
มีติดทุกอันพ่อค่อยเอากากหมูหนาอย่างเงี้ย
เหรอ ไหนอันนี้มันเยอะไปดิเขาอยากได้เล็กๆที่มัน เดี๋ยวกินกันหมดยังไม่ได้ลูกค้าไม่ได้กินเลยเนี่ย
มื้อนี้ได้น้อยนะปกติเขาเฮ็ด 5 โลอันนี้ได้3
เหรอ
โลนะ
พอแล้วเอาเก็บเพิ่มงั้นน่ะ พอ
จะสั่งเพิ่มอีก
ครับพอแล้วเก็บไว้ขายมั่งครับ จะรีสาทำไว้ขาย ก็จัดเต็มซะนี่ผม ใส่ พริกไปเพิ่มหน่อย แล้วก็ มะนาวนิดๆฮะชุบปั๊บปั๊บปั๊บฮะเรียบร้อย แล้วก็ กินครับคลุกข้าว ไก่จริงไข่เป็ดต้มเนี่ยโอ้โหดูครับ แค่ไข่เป็ดต้มอย่างเดียวเนี่ยคลุกข้าวกินแต่น้ำปลาก็อร่อยแล้วนะ นี่มันเพิ่มยำใส่กากหมูใส่อะไรไปด้วยนะ ชอบครับอะไรที่ผมชอบผมก็จะกินผมชิวๆไปเพิ่มข้าว ครับปึ๊บปั๊บฮะ สุดยอด ร้อนไหมไข่ต้ม น่าจะร้อนหน่อย ร้อนหน่อยๆปลาเน็กเทปนะ เจาะตรงกลางปึ๊บปึ๊บ กากหมูไปครับ สองอันครับ ข้าวโปะนิดนึง ไข่เป็ดกากหมูยำ เยี่ยม ถ้าไม่ใส่ เปรี้ยวๆใส่ หอมแดงนะมันก็จะเลี่ยนไง เยี่ยมแล้วก็อร่อย ปลานิดนึง บ้านผมเนี่ย บางบ่อนะกินติดเค็มกันเยอะเกินไปผมว่านะ หน้าวิทย์บ่อที ได้ปลาช่อนนะ ใส่โอ่งอ่ะ เป็น10โอ่งอะที่เราอ่ะ แล้วก็กินทั้งปีก็กินปลาเค็มทั้งปี หลายคนเป็นโรคไตนะครับเพราะหลังๆนี้ผมก็เลยแบบห่างๆ แล้วก็ เวลาตักข้าวใส่ปากแต่ละคำเนี่ย จะต้องเอาน้ำปลาน้ำพริกน้ำปลามาเหยาะ เคยชิน ซะแล้ว หลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ทำอย่างนั้นนะ นอกจากบางมื้อที่หวนนึกถึงอดีตครับ ว่า สองคำสุดท้าย สองหยด ลองดี กินยากหน่อยครับต้องเอามือช่วย คงจะสวัสดีด้วยคำนี้กันนะ สุดยอด เยี่ยม โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อาหารโบราณโบราณอย่างเงี้ยชอบ